เคจ้ะไม่ได้จากความรู้สึกเลยครับผมเออ
ค่ะจริงๆก็ จริงๆต้องบอก Mille เนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่เข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์หลังจากส่งด่วน
เออ
ใช่ค่ะเป็นจังหวะที่แบบโป๊ะเชะมากแล้วเป็นตัวแรกที่เข้ามารู้สึกดีใจมากหนูเป็นแฟนคลับตัว primer อยู่แล้วชอบใช้อยู่แล้วค่ะก็เป็นเกียรติ
ครับ มันมี มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับกับผลิตภัณฑ์
เหมือนตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยสีม่วงนะคะเขาจะแบบปกติมันจะเป็นสีส้มกับสีขาวๆแต่พอเป็นตัวใหม่เป็นสีม่วงมันจะช่วยปรับโทนผิวให้เหลืองน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อย่างตัวเรามันมีอะไรที่แบบ item ไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
จริงๆหนูอะชอบตัวคลาสสิกก็คือตัวแบบ ตัวคอลลาเจนตัวแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเนื้อมันเบามากแล้วก็อาจจะทาตัวเดียวจบได้เลย
ครับ มันเข้ากับผิวของคนไทยยังไงบ้าง
โหหนูว่าคือเขาทำมาเพื่อผิวคนไทยเลยเพราะว่าทาแล้วแบบมันซึมเข้าไปในผิวเลยไม่เหนอะเลยค่ะ
เอออ่ะฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์ Mille ไว้ด้วยนะคะบอกเลยว่าคือมันมีแบบหลายหลายอย่างให้เลือกหรือว่าถ้าเลือกไม่ได้ก็ซื้อได้แบบซองเล็กๆมาลองก่อนก็ได้ค่ะแบบมาหนูอะรับหนูรับรองว่าทุกคนต้องชอบถ้าลอง
เออ
รับประกันได้ว่าดีจริงค่ะ
อ่า
ฝากด้วยค่ะ
อ่ะอย่างเมื่อกี้ก็มีแบบแฟนๆคลับมาเป็นไงบ้างแบบมีซีนร้องไห้ด้วย
ใช่ก็แฟนคลับจีนจริงๆล่าสุดหนูไปที่ไปหนานหนิงมาเขาก็ตามไปจริงๆเขาอยู่ไทยค่ะแล้วก็บินตามไปแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวเขาก็บินกลับมาหาหนูแล้วเขาก็เขียนเมื่อกี้ที่ร้องไห้เพราะเขาเขียนแบบว่า100เหตุผลที่ชอบหนู
เออ เออ เออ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 
แล้วเขาบอกลองหยิบมาอ่านอันนึงสิหนูก็อ่านแล้วเขาก็เขียนว่าแบบ เออเธอแบบ worth it นะแบบเธอเก่งมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยร้องไห้
โอ้โห
ซึ้งค่ะแบบแฟนคลับน่ารักมากๆ
เออ เออแล้วเราลองเล่า moment ที่ไปที่จีนหน่อยอันนั้นก็ร้องเหมือนกันร้องหนัก
ใช่อันนั้นก็ร้องเหมือนกัน sensitive เป็นคน sensitive มากๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าหนูเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งอ่ะจะมีคนมา
เออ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 
support มีคนมาชื่นชอบ
ครับ
แบบมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตื้นตันใจและดีใจมากๆ
อย่างที่จีนเป็นยังไงบ้างตอนที่ไปลองเล่า moment ตรงนั้นหน่อยมีแฟนๆกี่คนหรือยังไงบ้าง
ใช่ค่ะจริงๆมีไม่แน่ใจว่ามีกี่คนแต่ว่าก็เยอะพอสมควรเพราะว่าจริงๆหนูก็เป็นครั้งแรกเลย
เออเออไปเยอะ เออเออ
มีคนมาหาหนูก็ดีใจมากแล้วแบบก็ appreciate มากๆทุกๆคนเลยมีคนไทยบินไปด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่อย่างโชว์เนี่ยหนูก็คิดเองหนูร้องเพลงจีนหมดเลยแล้วก็ถ้าคิดเองหมดเลยค่ะแบบเพลงแรกก็เพลงเต้นก็ไปเรียนเองจัดโชว์เองแล้วก็แบบอันนี้จะเพลงไหนก่อนหลังอะไรเงี้ยก็เตรียมเองหมดเลย
จริงเหรอ อืม ครับจะมี moment ซึ้งๆที่แฟนคลับทำให้เราไหมหรือแบบว่าเขาแบบเรียกเราว่าอะไรปกติแล้วเวลา
ใช่ปกติเขาจะชอบเรียกว่าแบบเฉียวเย่อะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูแซ่เย่เขาจะเรียกว่าเฉียวเย่
ก็คือเราสื่อสารเป็นภาษาจีนฟังออกอะไรได้ออกหมดเลย
วันนั้นคือไม่มีล่ามหนูเป็นล่ามแบบเป็นหมายถึงว่าพูดจีนตลอดเลยอะค่ะก็เลยไม่ต้องใช้ล่ามทุกคนก็เลย
เออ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 
happy มาก
มันรู้สึกยังไงบ้างมันเกินฝันเราไหมที่แบบเฮ้ยมี fan meet แล้วที่ประเทศจีนด้วยอ่ะ
ๆใช่เหมือนเป็น fan meet ครั้งแรกก็เป็นที่จีนเลยรู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีโอกาสนี้แล้วก็ดีใจมากๆที่มีคนมาหาแบบมีคนมา support ค่ะ
แฟนแฟน ฐานแฟนคลับหรือเรา
เยอะไหม
จริงๆเหมือน เห็นหลายคนบอกว่าอยากจะมามากมากกว่านี้เพราะว่าเหมือนมันจะติดวันศาสตร์จีนด้วยแล้วก็มันมีปัญหาหลายอย่างค่ะแล้วก็แต่ก็ยังมีคนมาก็เลย <laughs> ดีใจ
เออ ดูเธออึ้งๆแบบเกินคาดเหมือนกันเนาะ
ใช่เกินคาดคือหนูไม่คิดว่า เราก็ทำตัวไว้ก่อนหมายถึงว่าเราก็ไม่อยากคาดหวังเพราะกลัวจะผิดหวังเราก็เลยเป็นคนที่แบบโอเคเอออาจจะมาไม่เยอะหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออเออ แสดงว่าที่นู่นเราป๊อปอยู่นะ
ใช่ก็ดีใจก็ถือว่าเหมือนมีคนรู้จักอยู่ประมาณหนึ่งค่ะ
จากสายตาประมาณคร่าว
ประมาณอาจจะแบบ100-200ค่ะใช่ก็น่ารักน่ารักเพิ่งเริ่มกรุบกริบค่ะ
ๆเออ แล้วมันมีงานต่อยอดที่นู่นนะแบบว่าเริ่มมีแบบงานที่จีนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไม่รู้แต่ว่าเหมือนอาทิตย์หน้าหนูไปปักกิ่งค่ะไปงานเวยป๋อ Music Award ใช่ค่ะก็ไปเดินพรมแดงไปเดิน
เอองานเธอเยอะโกอินเตอร์
ใช่จริงๆอยากเน้น go inter เพราะว่าเหมือนเราก็พูดจีนได้ก็เลยอยากจะแบบเอออยากจะให้คนไทยภูมิใจ อยากจะส่งออกตัวเองไป
เออ
<laughs> ต่างประเทศ
เออแสดงว่าหมอดู
นอกจากประเทศจีนแล้วมีประเทศอื่นไหมอย่างมาเลเซียหรืออะไรที่เขาก็ใช้ภาษาจีนเหมือนกัน
ค่ะจริงๆก็อาจจะมีไปฮ่องกงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆปีหน้าเนี่ยก็จะมีหนังที่พูดภาษาจีน
ว้าว
ใช่ spoil ไม่ spoil
สปอย แต่ว่ายังไม่แต่คือของที่นู่นเหรอหรือของที่
spoil ของที่นู่นเลยค่ะ
ว้า
ใช
ก็คือ่จะไปถ่ายทำไป
ใช่ถ่ายทำที่ต่างประเทศเลยค่ะ
เหมือนหมอดูแม่นอยู่นะเขาบอกว่าตะโกน
ใช่หมอดูก็แม่นอยู่ค่ะ
ขนลุกนะ เอออย่างเราได้มูหรืออะไรไหมแบบว่าถึงจุดนี้ได้มีเยอะไหม
คือจริงๆถ้าคิดย้อนกลับไปหนูรู้สึกว่าหนูมูเท่าทุกคนแหละค่ะหมายถึงว่าไม่ได้มูหนักอะไรขนาดนั้นก็
เออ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 
ควรไปไหว้บ้างอะไรบ้างขอบ้างแต่จริงๆที่ขอมาไม่ค่อยได้เลยนะคะหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบช่วงชีวิตของชะตาหนูที่แบบทุกอย่างมันลงล็อกไปหมดหนูว่าหนูโชคดีมากๆด้วยค่ะ
อ่า นอกจากแฟนมีตแล้วก็ยังได้รางวัลมาด้วยล่าสุด
Spotlight of the Year เอ้ยชื่อแบบ
เออ
<laughs> เขินอยู่
เออเป็นยังไงบ้างวันความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็รู้สึก คืออยากจะขอบคุณแบบทางส่งด่วนทาง Netflix ทาง GDH มากคือเขาให้โอกาสครั้งเนี้ยแล้วมันเหมือนเปลี่ยนชีวิตหนูไปเลย
เออ
จากที่ คือแสงมันก็ถึงแหละค่ะแต่ว่าเหมือนบทเสี่ยวอยู่อะมันส่งแบบ
เออเออเออ
worldwide มากๆเพราะว่าพอเป็น Netflix ด้วยคนดูหลายประเทศ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันได้ขยายฐานกว้างมากๆ
อืม
เหมือนเป็นปูให้กับเราไหมจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีคนตามเราไปไหนก็มีคนแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบแกรนแบบ
อืม พลิกเลย
ใช่มันพลิกคือรู้สึกว่าส่งด่วนเป็นเรื่องที่ดูได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กยันแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนหนูเดินห้างเงี้ยบางคนก็จะผู้แบบสูงวัยนิดนึงก็ยังรู้จักหนูก็เพราะปกติจะไม่มีเลยปกติจะมีเด็กๆน้องๆที่เขาดูหนูอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือ
เออ เออเออเออ
target กว้างมากก็คือดีใจมาก
สูงวัยนี่คือไม่มีใครนะ
ใช่แล้วครับ
ที่ไทยค่ะสมมติว่าไปที่ไทยแล้วเขาก็อุ๊ยเจ้ายูแบบเหมือนเขาคุ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่แบบฐานกว้างขึ้นมากๆเลย
แล้วบอกว่า10 ปีกว่าจะมีวันนี้
ใช้10 ปีหนูว่า10 ปีนี่เป็นเลขแบบ เลขที่ดีนะคะ <laughs> เลขที่ดีเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย10
เออ
ปีก็เหมือนชีวิตจะเปลี่ยนทุก10 ปี
เออ
หนูรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของหนูเหมือนกัน
มันมีจุดที่แบบเคยท้อไหมแบบว่า10 ปีระหว่างระยะว่า10 ปีเนี่ยมีเคยท้อแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมี
ท้อเยอะเหมือนกันค่ะหมายถึงว่าหนู มองไม่เห็นอนาคตว่าเราจะไปทางไหนเราจะไปยังไงแล้วเราจะทำอะไรต่อคือจริงๆแต่ก่อนนะหนูเคยวางแผน
เออ เออเออ
plan B ไว้ว่าถ้าเป็นนักแสดงไม่รอดเนี่ยจะเป็น beauty blogger ละ
อ่า
จะนั่งแต่งหน้าให้แบบให้คนดูละอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะเป็นอนาคต
เออ เออ
<laughs> ถ้านักแสดงไม่รอดแต่ว่าก็ยังรอดอยู่ก็เลยเอา
รอดอยู่อะไร
ยังแสดงต่อไปก่อน
เออ
ตอนนั้นเราต้อง heal ใจตัวเองไงคะใน part ที่แบบโอเคจริงๆตัวเรามีศักยภาพแต่เราไม่ได้ทำมันออกมา
จริงๆ หนูอะเชื่อในจังหวะชีวิตเสมอว่าแบบ อ่ะถ้าชาตินี้เราไม่มีโอกาสรอชาติหน้าก็ได้เป็นคนมองในแง่บวกค่ะแบบไม่งั้นเราจะบั่นทอนตัวเองเกินไปอะไรเงี้ยหมายถึงเราทำทุกอย่างให้เต็มที่มีโอกาสเข้ามาแล้วก็เต็มที่แต่ถ้าเราจะดังหรือไม่ดังก็แล้วแต่แบบแล้วแต่สิ่งรอบข้างอะไรอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โห เออ อย่างตอนนี้เหมือนเราขึ้นมาอยู่แบบแถวๆหน้าของเมืองไทยเลยนะ
จริงหรือเปล่าคะ
เออเออ
เธอ
จริงไหม
จริงเธอ
จริง
งานเธอปังนะ
จริงเหรอ
<laughs> เออเราอยาก
เอองานแบบ
คิดว่ามันนานไปไหมอะ
รู้ว่า
เขาแบบคิดว่ามันนานไปไหมสำหรับคนอื่นอย่างบางคนเดี๋ยวนี้ก็คือประสบความสำเร็จเร็วอะไรเร็วอะไร
อะไรนะคะ อ่า หนูว่ารู้สึกว่าไม่นานเรารู้สึกว่าดีใจด้วยที่มาเป็นตอนนี้เพราะว่ามัน
พอมันถึงแล้วมันก็แบบพร้อมทุกอย่าง
คนมันพร้อมแล้วก็หนูมีประสบการณ์มากขึ้นเหมือนแต่ก่อนเนี่ยหนูจะไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเขินแบบเขินกล้องแบบพูดไม่เก่งแต่พอผ่านมา10
เออเออเออ
ปีเราได้ประสบการณ์มากมายจากทั้งพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยก็พูดเก่งขึ้นแล้วก็ไม่ค่อย introvert ละ ก็รู้สึกเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยค่ะ
มี manifest ให้ตัวเองไหมคะว่าฉันจะแบบขึ้นมาถึงจุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่เคย manifest เลยอะหนูยังงงอยู่เลยว่าตอนนี้อันนี้คือหนูดังจริงๆแล้วหรือเปล่าก็หนูยังแบบยังไม่รู้อะค่ะแบบหมายถึงว่าเราก็ยังไม่อยากจะคิดว่าเอ้ยเราเป็นตัวท็อปแล้วอะไรเงี้ยก็แบบไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยก็ยังเป็นเหมือนเดิมยังชอบการแสดงเหมือนเดิมยังจะแบบนักแสดงต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้คิดว่าเราขึ้นสูงที่สุดที่เราแบบวางไว้หรือมองไว้ณตอนนั้นหรือยังคะ
อันนี้คือเกินคาดไปไกลเหมือนกันหนูไม่เคยคิดว่าหนูจะดัง หมายถึงว่าแบบไม่เคยคิดว่าจะมามีสื่อมาซ้ำหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยเหมือนกันค่ะใช่ก็
แต่ว่าวันมีคนมารอเราทั้งงานแล้วนะ
ใช่มีคนมารอก็ดีใจมากๆมันไกลเกินกว่าที่คาดหวังไว้แล้วอะค่ะก็จริงๆแค่นี้หนูก็ happy แล้ว
แต่กับเดี๋ยวกับพี่ก้าวอาจจะแบบน่าจะปังกว่านี้ไหมอ่ะ
เออ
ถ้าเออซีรีส์ออก
โอ้ย ก็น่าจะ น่าจะดังฟังได้กว่านี้ไหมพี่ๆช่วยด้วยค่ะ
เออ เพราะว่ากระแสแค่แบบปล่อยภาพคู่เซตแค่ถ่ายรูปนะตอนนั้นของเราออกมา กระแสก็ดีมากๆเลย
แรกๆใช่ไหมคะ ใช่แล้วเรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ comedy หน่อยๆหรือว่าดูแล้วจะแบบ feel good ไม่เครียด เพราะเดี๋ยวนี้คนจะเครียดเยอะอยากจะให้ดูแบบ9เจนเจน9แล้วรู้สึกหายเครียดขึ้นมาหนูเล่น comedy มากเลยค่ะเรื่องนี้
ตอนนี้ไปถึงไหนล่ะคะ
ตอนนี้ เดือนหน้าจะ on แล้วค่ะ เร็วมากใช่เดี๋ยววันที่1จะเป็น fan screening ดูกับแฟนคลับ
แล้วเรามีโปรเจกต์คู่หรือว่ามีอะไรคู่อะไรอย่างงี้เตรียมไว้ไหมคะ
ก็มีเพลงประกอบซีรีส์ค่ะก็ อัดไปเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยววันที่1ที่ fan screen ก็จะร้องเพลงด้วยค่ะ
อืม
นี่หนู spoil ได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวพูดไปแล้ว
โดนแล้ว <laughs> โดนแล้ว
มันจะมี uncut หวานๆไหมแบบมี uncut แบบ uncut แยกไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีเยอะเลย เพราะว่าใน WeTV เขาก็จะมีแบบ uncut version ไว้ยาวเหมือนกันค่ะเหมือนเห็นเขาบอกว่าในช่อง3เนี่ยก็จะแบบประมาณ45นาที แต่ว่าใน WeTV เนี่ยจะเป็นชั่วโมงเลย
อืม
ก็คือแถมเยอะอยู่
อ่ะ
หลังจากได้ร่วมงานกับพี่สาวแล้วเนี่ยรีวิวพี่สาวหน่อยคู่จิ้นของเขา
พี่สาวก็คือสวยโซะเหมือนใน IG จริงๆ หนูไม่เคยร่วมงานกับพี่ก้าวมาก่อน ก็คือเคยแค่ร่วมงานตอน MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาร่วมงานด้วยจริงๆ คือ พี่ก้าวเป็นคนที่เก่งมากๆ ก็เหมือนหนูที่แบบเขาผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน เขาอยู่วงการมานานมากๆแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาแบบดังตั้งแต่ฮอร์โมนไง ใช่ แต่หนูก็เป็นแฟนคลับเขาในตอนนั้นรู้สึกโชคดีมาก ที่ได้มาประกบตัวแม่
คิดว่าคู่เรามีเสน่ห์หรืออะไรที่แบบจะตกแฟนๆว่าตอนนี้คู่ยูริเยอะมาก
จริงโหหนูรู้สึกว่าคู่หนูอาจจะเป็นคู่ที่แปลกใหม่ค่ะ <laughs> feel แบบว่าไม่เลือกโผ หมายถึงไม่ fix ไม่ fix ก็คือจะตามใจแฟนคลับ วันไหนอยากให้เป็นโพไหนก็เลือกได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
สลับโพได้เออเลิศ
สลับสลับได้เพราะว่าเหมือนเราเคยคุยกันเรารู้สึกว่าเราทั้งสองคนมีความคล้ายกันมากๆก็เลยไม่อยากจะไป fix หรือไม่อยากจะไปฝืนความเป็นเราทั้งคู่ค่ะก็เลยอยากจะให้แฟนคลับเป็นคนเลือกดีกว่า
แต่จริงๆเราก็ คือเหมือนต่างคนต่างชื่นชอบกันและกันอยู่แล้วด้วย
ใช
ก็เลย่ แบบ พอมาร่วมกันกันใช่ไหม
ใช่ก็เลยสบายใจมากค่ะเวลาทำงานก็คือชิลสบายถ้าเจอพี่ก้าวก็คือรู้แล้วเหมือนเรารู้ใจกันแล้วมองตารู้ใจเลยแบบไม่ต้องพูดอะไรก็คือรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดี
ส่วนตัวอยากรู้ว่าแบบตอนนี้เขาเรียกนะซีรีส์วายมันเขาเรียกมาสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยเยอะมากเอ้ย
ยูริ
ไม่ทั้งวายทั้งยูริไงหมายถึงว่าโดยรวมอะค่ะส่วนตัวคิดยังไงบ้างที่แบบเออมันทำให้แบบเขาเรียกนะมีค่าเงินเข้ามาแฟนๆก็แบบบินมาหาพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าวะ
หนูว่าอันนี้ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์พอสมควรของเมืองไทยก็หนูว่าดีนะคะหมายถึงว่าไม่ว่าจะด้านไหนแต่อย่างน้อยเมืองไทยได้แบบได้ คนได้เห็นเมืองไทยมากขึ้นว่าเออเรามีหลายๆด้านนะอย่างแบบพี่ลิซ่าอย่างเงี้ยอย่างแบบอย่างพวกเราก็แบบเป็นสาวแบบ sapphic เป็นสายวายรู้สึกว่าให้คนรู้จักมากขึ้นก็แบบภูมิใจมากๆดีใจมากที่ ไทยแลนด์ทำได้แล้วค่ะ ไทยแลนด์ไปสู่ worldwide แล้วค่ะ
<laughs> แล้วเป็นยังไง เออเอออ่ะฝากอ้อนแม่ๆหน่อยเตรียมตัวเข้าด้อมเราหน่อยค่ะ
ได้ก็ฝากแม่แม่เปิดใจดูหน่อยแบบว่า ดูตอนแรกแล้วมารีวิวหนูว่าหนูมั่นใจว่าต้องสนุกแล้วก็น่าจะเข้าไปในใจแม่แม่ได้บ้างนะคะขอแอบเคาะเข้าไปหน่อย แอบเปิดใจให้หนูหนูแอบเข้าไปหน่อย <laughs> ก็ฝากด้วยค่ะเรื่องลับๆออกแบบครับ
799J
99 J 9 J 79
เลือกได้เลยว่า
<laughs> เลือกได้เลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งหลายคนสงสัยเรื่องงานแต่ง
อ๋อใช่ใช่หนู
อ๋อ มีคนบอกว่า
เสียใจมากไม่ได้ไป
เออหลายคนก็แบบว่าเอ้ยแบบไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ค่ะจริงๆหนูแอบร้องไห้เดี๋ยวไม่มีใครรู้ว่าหนูว่าอยากไปมากแล้วก็แต่พอดีว่าติดไปหนานหนิงเนี่ยแหละค่ะไป fan meet แล้วคือมันมี flight เดียวเพราะว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้างไปยากนิดนึง ก็เลยมี flight แค่ flight เช้าคือตอนแรกอะหนูอะขอทางค่ายแล้วว่าขอบินดึกๆเลยได้ไหมหนูยอมแบบโอเคไปถึงแล้วไปงานเลยก็ได้อยากไปงานน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆแต่หนู ก็ส่งซองไปอะไรก็ส่งซองไปตัวไม่ถึงแต่
ส่งซอง ซองออนไลน์
ซองไปถึงแน่นๆเลยค่ะใช่
เออมีอวยพร
แค่นั้นเพื่อนก็ happy ละ <laughs> เออพอได้เห็นแบบเพื่อน
ใช่ ใช่ก็แอบเห็นคลิปแล้วก็แอบน้ำตาซึมว่าภูมิใจแทนน้องว่าแบบเออน้องแบบมีความสุข
เออ เออ
happy นะคะ
แล้วพูด
อวยพรน้องไงบ้าง
อะไรนะคะ
มีแบบอวยพรน้องไงบ้างเพราะน้องก็แบบเป็นครอบครัวเราเลย
อวยพรไปยังไงบ้าง
ใช่ก็อวยพรน้องว่าแบบอยากให้น้องมีความสุขแล้วก็ทำอะไรแต่ที่ตัวเองชอบอย่างนี้ตลอดไปแหละก็รู้จักกับทางแบบน้องอายกับพี่มาร์คอยู่แล้วก็ยินดีกับทั้งคู่
หลายคนก็แบบเอ๊ะแบบว่าเมื่อไหร่จะเป็นแบบน้องแซงหน้าไปแล้วพวกพี่ๆยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย
ใช่เด็กสุดคือไปแล้วเลย
<laughs>
พี่ๆแต่ละคนอีก3คนคือ
มองกันแล้วนะมองกันแล้วนะ
ไม่มีวี่ไม่มีแวว
ไม่มีแววเลย
ไม่มีวี่ไม่มีแวว
ไม่ไงก็เขาบอกว่า lucky in game
ใช่ตอนนี้ขอเลิกงานดีกว่าค่ะเอ๊
ใช่ไหม อ่าเพราะตอนนี้งานปังมาก
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ